ปราสาทตาเมือนธมวุ่น เขมรมีเรื่องกับนักท่องเที่ยวไทย ก่อนทหารจับแยก นักท่องเที่ยวไทยเผย วัยรุ่นเขมรมองหน้ากวนก่อน พร้อมใส่ เพราะไม่ใช่ทหาร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศ ปราสาทตาเมือนธม ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกัน ระหว่างนักท่องเที่ยววัยรุ่นชาวกัมพูชา ห้า คน กับชาวไทย ที่เดินขึ้นมาเที่ยวที่ตัวปราสาท ซึ่งจากการสังเกตพบว่าเป็นการตั้งใจมาหาเรื่องโดยเฉพาะ เนื่องจากพบว่าเดินมองคนไทยด้วยท่าทีแปลกๆ ก่อนจะพบกับชาวไทยภาคใต้ สาม คนที่เดินเข้ามาพูดภาษาใต้กันในกลุ่ม
และ
จากนั้นไม่นานก็เกิดการประทะคารมกันกับกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชา โดยแต่ละฝ่ายมีการพูดท้าทายกัน และเตรียมจะชกต่อยกัน เสียงดังโหวกเวกโวยวาย ก่อนที่ทหารแต่ละฝ่ายจะรีบเข้าไปแยกออกจากกัน และพาตัววัยรุ่นกัมพูชาลงไป โดยก่อนทะเลาะกัน คนไทยชาวใต้บอกว่า วัยรุ่นเขมรมองหน้ากวน พร้อมใส่ได้เลย ไม่ต้องรอคำสั่ง เพราะไม่ใช่ทหาร ไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น จากนั้นในช่วงเที่ยง พบนายทหารกลุ่มใหญ่นับสิบคน จากหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ กองทัพบก ได้ลงพื้นที่มาดูปราสาทตาเมือนธม ระหว่างนั้นพบทหารตัวตึง คนที่ผลักอกทหารไทย หลังจากกรณีหญิงกัมพูชาชี้หน้าด่าทหารไทย และทราบว่าทหารคนดังกล่าวเป็นคนสนิทของหญิงเขมรต้นเรื่อง ขณะเดียวกันทหารกัมพูชาตัวตึงคนใหม่ ที่ผลักอกคนไทย และกวักมือเรียกท้าชก เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ไม่กล้าขึ้นมาอยู่บนตัวปราสาทตาเมือนธมแต่อย่างใด ก่อนพบว่าไปยืนอยู่ด้านล่างหน้าบันไดจุดที่ชาวกัมพูชาขึ้นมา คาดว่าเกรงจะปะทะกันกับนักท่องเที่ยวไทยที่กำลังเดือดตามโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้